ค่ะเข้ามาในช่วงสุดท้ายนะคะกับรายการคุยกับสนธิญาณแหละค่ะแล้วก็ช่วงนี้คงจะได้มาดูดวงนะคะของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกกันต่อเพราะว่าพูดทิ้งค้างเอาไว้ตั้งแต่เบรกที่แล้ว
ว่าเป็นธาตุไฟ
อืม
ธาตุไฟเหมือนท่านนายกยิ่งลักษณ์นะ
ใช่
แล้วก็
อ่า
อายุให้โทษอีก 58
เป็นช่วงอายุให้โทษ
อืม
เพราะนั้น
แต่ว่าโดยความจำเป็นโทษนะครับแต่ว่าโดยความจำเป็นเนี่ย
อืม
หากว่ามีการปะทะปะทังระหว่างประชาชนจริงๆเหมือนที่คุณหมอทายเนี่ย
อืม อืม
แน่นอนมันเป็นหน้าที่ของกองทัพนะครับที่กองทัพ
ครับ
อืม
เขาจะต้องออกมาดูแลรักษาบ้านเมือง
อืม
ใช่
ทีนี้บอกว่าเหนื่อยเนี่ยหมายความว่าเขาจะถูกปลดถูกอะไรออกจากผู้บัญชาการทหารบกหรือว่าเพราะเหนื่อยต้องจัดการความรักษาความสงบเรียบร้อย
อืม อืม อืม
ไอการจะถูกปลดไหมเนี่ยนะ
ครับ
อืม
มีคนต้องจะปลดจริง
ครับ
อืม
ๆแต่ปลดไม่ได้ครับ
แต่ปลดไม่ได้
อืม
แต่ปลดไม่ได้
คือยังไงก็ยังอยู่ในตำแหน่งผบ.ทบ.นี่แหละไปจนเกษียณ
ใช่ครับ ปลดไม่ได้ครับ
อืม
ครับ
แต่มีคนจ้องจริง
ค่ะ
ครับ
ๆแล้วต้องผมก็เห็นใจนะ
อืม
ครับ
เห็นใจพลเอกประยุทธ์นะ
อืม
ช่วงนี้เนี่ยทนกากเลือดนะอมเลือดนะกลืนเลือดนะ
อืม อืมกลืนเลือดอืม
ครับ
คือโดนประชาชนด่า
อืม
โดนประชาชนเข้าใจผิด
อืม
ทั้งสองฝั่งสองฝ่าย
อืม
ไอ้ฝ่ายที่
ฝ่ายหนึ่งก็ไม่ไว้ใจ
อืม อืม
ฝ่ายหนึ่งก็ด่ามึงไม่ทำอะไร
อืมอืม
คือเขาก็กากเลือดอยู่
อืมเหมือนโดนบีบอ่ะ
ก็เนี่ยความหมายที่ว่าต้องมารักษาชาติบ้านเมืองในยามสถานการณ์แบบนี้และดวงก็อยู่ในที่นั่งแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า อืม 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 ค่ะ
โอกาสจะเป็นนายกโอกาสจะ
อืม
ขึ้นสู่ตำแหน่งทางการเมืองเพราะ
นั่นสิเพราะว่าอย่างน้อยก็อยู่ในผบ.ทบ.จนเกษียณ
ถ้าหากว่า
อืม
พลเอกประยุทธ์มาเป็นนายกนะผมว่าคิดผิด
อืม
ถ้าคิดจะเป็นนะ
ค่ะ
ฆ่าตัวเองเลยนะ
อืม
เพราะนั้นเนี่ยผมว่าอย่า
ในนี้ผมถามเองนะท่านคงไม่ได้คิดหรอกเพราะผมบอกท่านไม่ยุ่งการเมือง
เอ๊ะ อย่างนี้ก็คือหมายความว่าแสดงว่าถ้าจะเป็นก็เป็นได้ แต่คุณก็คิดผิดนะ
คุณคิดผิดนะ
อืม
คิดใหม่ได้นะ
อืม
ถ้าคิดจะเป็นอย่าเชียวนะ
อืม
ถ้าเป็นแล้ว
อืม
เป็นเรื่องเนี่ย
แต่เหนื่อยแต่
คือ อ่า
<coughs> เขาตอบปฏิเสธมาตลอดนะในเรื่องการเมืองนะไอ้นี่เราถามกันในแง่ของ
อืมอืม อืมอืมอืม
เรื่องทางดวงชะตาดวงดาวว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหมเพราะบอกว่าฐานมารักษาสถานการณ์บ้านเมืองเนี่ยในยามแบบนั้น
อืม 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 อืม
มันประชาชนปะทะกันอีกฝ่ายก็มีกองกำลังมันจะต้องมีการ
อืม อืม
จริงๆแล้ว
เรียกว่ารักษาความสงบเรียบร้อยต้องมีผู้นำที่เข้มแข็งแข็งแรงไหม
ผมอยากจะบอกว่า ถ้ามันเกิดเหตุแล้วผมอยากจะมาออกรายการอีกครั้งหนึ่ง
อืม อืม
ผมจะได้ชี้บอกทหารว่าควรจะเดินแบบไหนไม่ควรจะทำอะไร
อ๋อ
อืม
หลังจากเกิดเหตุปะทะกันแล้วนะ
อืมนี่แต่ว่าจะถามคุณหมอ
ยังจะได้มาออกไหมเพราะว่าไอ้ทีนิวเนี่ย
คงโดนปิดก่อน
มันจะโดนปิดก่อนหรือเปล่า
<laughs> นี่แต่จะถามคุณหมออีกอย่างหนึ่งก็คือ
เดี๋ยวต้อง ช่วงท้ายรายการเนี่ยต้องดูดวงทีนิวหน่อย
อืม นี่เหตุการณ์นะคะเหตุการณ์ที่คุณหมอบอกว่าเนี่ยจะเป็นช่วง79 วันอันตรายแล้วก็ต่อจากนั้นเนี่ย
วันที่10 ธันวา
วันหลังวันที่10 ธันวาคือเหตุการณ์มันจะร้ายแรงถึงขนาดแบบต้องปิดประเทศเลยไหม ขนาดนั้นไหม
<laughs>
มีโอกาส
ก็ 5 ปีอ่ะก็พูดถึง5
อืม
ปีอ่ะ
ปิดประเทศแบบ นานาประเทศเองก็เลิกคบค้า
ไม่ได้เลิกฮะก็อย่างเมื่อพม่าเนี่ยเขาปิดประเทศมา
อืม อืม
อย่างเงี้ยเขาก็มีประเทศบางประเทศที่จะคบค้าเขาอยู่
อืม อืม
ไม่ประเทศคือถ้ามันเกิดสถานการณ์ที่
อย่างนี้
อืม
เกิดขึ้นในแบบนั้นและการรักษาความสงบเรียบร้อยเนี่ย
มันก็เหมือนปิดประเทศไปโดยปริยาย
มันก็เหมือนปิดประเทศโดยปริยายแต่ว่าฝรั่งมังค่าผมเรียนนะครับ
อืม อืม
นี่โดยข้อเท็จจริงอ่ะไม่มีอ่ะที่มันบอกปิดประเทศมันไม่อยากคบค้าค้าขายเนี่ยขอให้ได้ประโยชน์มันไม่เปิดเผยมันก็มาแอบติดต่อลับๆไป
อืมอืม อืม
คือพวกนี้เอาผลประโยชน์อย่างเดียว
ครับ
อืม
เขาไม่ได้คบเราด้วยใจจริง
ครับ
อืม
เอาพบเพื่อผลประโยชน์
อืม
เพราะนั้นเนี่ยปัญหามันอยู่ที่มันไม่ได้อยู่ที่ปิดประเทศหรือไม่ปิดประเทศสิ่งที่ผมพยายามเรียนถามเนี่ยนะครับว่า
อืม
การเมืองมันวุ่นวายประชาชนปะทะเข็นฆ่าเลือดนองแผ่นดิน
อืม
มันต้องมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์
อืม
ภายใน เมษาพฤษภามิถุนา
อืม
ปีหน้า แต่มันต้องมีช่วงรุ่งโรจน์ช่วงรุ่งโรจน์ก็อยู่ในช่วง5
อืม
ปีนี้ไหม
อืม
โอ้ยผมก็จะย้ำอีกแล้วนะผมไม่ลืมนะ
อืม
ครับ
ปี56ระวังภัยน้ำเค็ม
อืม
ปี57ระวังภัยน้ำจืด
อืมแล้วปีนี้ล่ะคะ
5 6 5 7
ที่หลายคนตอนนี้เริ่มจะแบบโอ๊ยกลัวๆกันแล้ว
อ๋อกรุงเทพไม่ท่วม
อืม
ปี 55 นี่ไม่ท่วมนะ
มันท่วมเป็นบางจังหวัดเอง
อืม
ปี 5
55 กรุงเทพไม่ท่วม 1,000,000%
เพราะว่าเขามาทดลองบริหารดีหรือว่ายังไง
อืมอืม อืม
นั่นมันการเมืองของเขาช่างเขาเหอะ
อ้าวแล้วมันมาจากอะไรมันไม่ท่วม
อืม
ช่างเขาเหอะมันไม่ท่วม
เพราะดวงชะตามันไม่ท่วม
ไม่ท่วม
อืมแต่ละจังหวัดอื่นล่ะคะ
จังหวัดอื่นมันธรรมดาอย่างสุโขทัยน้ำท่วมเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องปกติ
อืม อืมอืม
ปีไหนสุโขทัยน้ำไม่ท่วมแหละมึงก็ตาย
อ่าใช่
เพราะมันเป็นที่ราบลุ่ม
อืม อืมแล้วก็อยุธยาเหมือนกัน
ไอ้บารกรรมโมเดลอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติ
อืม อืมแต่ว่าก็คือไม่มีจังหวัดไหนที่จะเจอปัญหาน้ำท่วมใหญ่สำหรับปีนี้
แบบหนักหนาสาหัสกันแบบปีที่แล้วอ่ะ
อ่า
ไม่มีไม่มี
มีไหมคะ
ไม่มีนะครับ
ไม่มี
ไม่มี
ที่จะก่อความเสียหายทางเศรษฐกิจผู้คนจะวุ่นวายเอาเชิญครับ
ไม่มี ผมจะขอเพิ่มเติมปี 57 อีกนิดหนึ่งที่ก่อนนี้พูดไว้นี่
อืม
ครับ
ค่ะแผ่นดินไหว
แผ่นดินไหว
อ่า
จากนี้ไปเนี่ยนะ
อืม
ดินฟ้าอากาศมันจะอาเพศนะ
อืม
มันจะเปลี่ยนแปลงหลายๆประเทศจะเกิดภัยธรรมชาติรุนแรง
อืม ค่ะ
แล้วปี57เป็นต้นไปขอให้จับตามองได้เลยนะ
อืม
ดินฟ้าอากาศจะเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนปุ๊บปุ๊บพับจับปุ๊บปุ๊บ
อืม
แบบอย่างนี้เลย
คือร่างกาย
ในประเทศเรานะ
ใช่
ในประเทศเรา
ร่างกายรับไม่ไหวเลยล่ะอย่างนั้นใช่ไหมคะอืม
ผมบอกงี้นะ
อืม
มีหมอดูคนหนึ่งที่บอกว่าให้ดูหิมะตกมา 5-6 ปีแล้ว 7-8 ปีแล้ว
อืมอืม
หิมะจะตกเมืองไทย จาก 57ไปน่ะจะได้เห็นแล้ว
นะคะ อ๋อได้ใส่เสื้อ
คือไม่ผมเรียนแบบนี้คุณบรมตอนนี้หลายประเทศเนี่ยนะหิมะเริ่มตก
ดินฟ้าอากาศมันจะเปลี่ยนแปลงหมดเลย ถ้าไม่ถึงกับตกนะต้องบอกงี้
อืม
ถ้าไม่ถึงกับหิมะตกเมืองไทยในปี57 58 59นะ
อืม อืม อืม
มันก็จะเกิดดินฟ้าอากาศที่ว่าเปลี่ยนแปลงมากน้ำจะมาเยอะมาก
อืม อืม
ฝนจะตกแบบ
ไม่เป็นเวลาไม่เป็นฤดูกาล
ฤดูร้อนกับเป็นฤดูหนาวฤดูหนาวกับเป็นฤดูร้อนอย่างนี้คือมันจะเปลี่ยนไปหมด
คือ คือเหมือนกับ
ครับ
คือเหมือนกับร้อนก็ร้อนมากหนาวก็หนาวมาก
ร้อนก็ร้อนสุดๆใช่
ฝนมาน้ำก็น้ำเยอะไปเลยไม่มีคำว่า
คุณ นั่นน่ะปี57คอย
อยู่จุดกึ่งกลาง
ขึ้นไปอะคอยดู
แสดงว่ามันไม่ได้เกิดเฉพาะเมืองไทยนะครับ
อืม
ไอ้ของแบบนี้มันเกิดทั้งโลก
มันทั่วโลก ทั่วโลก
อืม
เมืองไทยจะเจออย่างนั้นน่ะ
อืม
ไม่เคยเจอไงปี57 ที่มา
ก็เจอสิ่งที่ไม่เคยเจอ
ครับ
ภาวะแบบนี้เกิดขึ้นทั่วโลกเพราะสิ่ง
ฮะ
อืม
ที่ต้องติดตามมานะครับสิ่งติดตามมาก็คือภาวะอาหารขาดแคลนต้องเกิดขึ้น
อืม อืม
แน่นอน
อืม
ผมยังคิดว่าเตรียมตัวจะทำส้วมลอยน้ำแล้วนั้นเนี่ย
ตอนนี้นะครับ
อืม ทำขาย
ตอนนี้เนี่ยนะทำมันยังไม่แพง
อืม
ถ้าปี57มาทำอะไรแย่งกันชิบหายตัวกระดูก
แล้วครับ
อืม
แล้วถึงแบบนั้นเนี่ยที่เราพูดเนี่ยมันกรุงเทพอะไรที่เขาเคยทายว่าน้ำจะท่วมตั้งแต่กรุงเทพลงถึงภาคใต้
ปี 57เจอฮะเจอแน่ตุลาพฤศจิกาธันวา57เตรียมตัวไว้เลย
ปี 57 อืม อืม
ตุลาพฤศจิกาธันวา 57มันพวก
เตรียมตัวไว้เลย 58การสูญเสียของรักของใหญ่อ้าวผมก็ไม่ลืมพูดอีกอ่ะ
อ่ะจดก่อนอืม
เพราะฉะนั้นพวกก็ที่ไปซื้อบ้านเขายงเขาใหญ่ตอนนี้คนก็ยิ่งแห่ไปซื้อเขาใหญ่
โอ้ยตอนนี้อีสานราคาขึ้นจาก500,000ไร่ละนะ
อืม
เป็น7 ล้านแล้วครับ
อืม
ในบางที่นะ
โอ้ยโคราชขอนแก่นเนี่ยขอนแก่นเนี่ยขึ้นระเบิดเถิดเทิงเลยอ่ะ
อืมก็คือจะไม่เจอน้ำท่วม
เพ ราะเป็นที่ราบสูงน้ำจะไม่ท่วม
อืม
ถ้าหลากไม้นั่นก็ถือเป็นเรื่องปกติ
ปกติธรรมดาเป็นบาง
แต่นี่ที่ท่วมที่คุณหมอว่านี่มันท่วมยาวนาน
ท่วมใหญ่
ท่วมใหญ่
มัน ปี 57ท่วมจนคนกลัวแหละ
อืม อืม
นะแต่มันยังไม่ใช่ท่วมแบบถาวร
ครับ
อืม
ยังไม่ท่วมแบบถาวร
ค่ะ
อีกไม่นานเนี่ยผมบอกเลยเอาทุกคนอยากจะฟังอยากจะรู้เหลือเกินว่า
อืม อืม
กรุงเทพเมืองหลวงจะย้ายหรือเปล่า
อืม
เพราะน้ำจะท่วมถาวรหรือเปล่า
ท่วมถาวรครับ
อืมแล้วต้องย้าย
เริ่มตั้งแต่ปีไหน
จะเมืองหลวงจะไปอยู่ระหว่างโคราชกับขอนแก่นครับ
57 โคราชกับขอนแก่น
หนีไม่พ้นจากขอนแก่นนะ
บุรีรัมย์
แล้วเตือนด้วยนะใครที่คิดจะไปซื้อที่ริมแม่น้ำโขงนะอย่าซื้อ
อืม
ริมแม่น้ำโขงนะอีกหน่อยจะมีปัญหาแต่ดินทรุดหาย
อืมอืม
บอกให้รู้ก่อน
ริมแม่น้ำโขงนะฮะ
อืมแล้วริมแม่น้ำเจ้าพระยาล่ะคะ
เก็บ เทปอันนี้ไว้เลย
ที่มีหมอดูเอ๊ะหมอดูอะไรนะหมอดูจากพม่า
และริมแม่น้ำเจ้าพระยาล่ะครับ
อืม
ตึกจะพังครับ
อืม
ตึกที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับจะทรุด
อืมอืม เพราะเคยมีหมอดูพม่า ที่ดูเอาไว้เรื่องของริมแม่น้ำเจ้าพระยา
เนี่ยตอนนี้หมอไทยเนี่ยตึกจะทรุดนะฮะ
อืม
ตึกจะทรุดจะพัง
ไอ้นี่คนที่ทำคอนโดขายอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา <laughs> ต้องเหนื่อยสักหน่อย
ก็
อืม
คือการเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะ
อืม
ครับ
ตอนนี้พูดแล้วหนึ่ง มันมีคนสองประเภทนะ
อืม
ครับผม
วิตกมาก
อืม
วิตกจริตเกินไป
เกินไป ยังไม่ต้องวิตก คนที่มาดูหมอกับผมทุกคนผมจะบอกทุกคนเลยว่าจดไว้นะปี 57อ่ะให้เตรียมตัวระวังคนดวงดีก็เสียหายน้อยหน่อย
อืม อืม
คนดวงไม่ดีเสียหายเยอะนะ อาจจะเสียหายทั้งชีวิตทรัพย์สินหรือว่าญาติพี่น้องอย่างนี้เป็นต้น
อืม
ดวงดีไม่ดีเนี่ยเป็นชะตากรรมหรือว่าถ้ายังมุ่งทำบุญกุศลสร้างบุญสร้างกุศลตอนนี้ยังพอทันไหม
อืม อืม อืม
การทำบุญอย่ารอให้มีเคราะห์แล้วค่อยทำ
ไม่เขาเนี่ยเราทำสะสมมาตั้งแต่ตอนนี้เนี่ย
ค่ะ อ่า
ควรจะทำ
อืม
แล้วไม่ใช่ว่า ไปนั่งไหว้พระ9 วัด 10 วัดต่อวันวันหนึ่งไป9
อืม
วัด 10 วัดไม่ใช่
อืม
คนเราจะทำบุญควรจะศึกษาให้ดีว่า วัดไหนพระองค์ไหนควรจะกราบควรจะไหว้
ไม่ใช่จะไปเก้าวัดพอไปวัดสุทัศน์แล้วทัศนะ
อืม อืมอืม
ดีไป
ไปชนะสงครามแล้วชนะ
อ่าอ่า
ศัตรูโอ้ยมันบ้า
อืม
นะ มันบ้าพวกนี้
ไม่ ผมหัวเราะที่ผมเห็นด้วยว่าผมเคยอันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องตลกนะผมก็เคยมีพวกมาชวนไปไหว้เก้าวัดเนี่ยผมเลยบอกท่านเดี๋ยวผมจะตั้งชื่อวัดสักวัดเอาชื่อทั้งเก้าวัดมาเรียงกันต่อในวัดเดียวเลยต่อไปไม่ต้องเดินทางลำบากจะได้ไปไหว้ที่วัดเดียวจะได้เคล็ดครบเลย
อืม อืม
ได้ข่าวแว่วๆมา
ค่ะ
ครับ
ไม่พูดชื่อนะ
ครับ
อืม
มีนักการเมือง เก่าแก่คนหนึ่งกำลังจะสร้างวัด
อืม
นักการเมืองเก่าแก่คนหนึ่งกำลังจะสร้างวัด
ครับ
อืม
ผมก็นั่งคิดอยู่ในใจ
ผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้ชายครับ
ผู้ชายอืม
ครับ
ก็ล้างมืออ่างทองคำไปแล้ว
อืม
ผมก็คิดอยู่ในใจว่า
อืม
เงินบาป
ค่ะ
ทำบุญมันไม่ได้หรอก
อืม ที่ไปสร้างที่เมืองจีนใช่ไหมคะ
ไอ้นั่น เรื่องหนึ่งนั่นคนหนึ่งนั่นคนอยู่ปากน้ำ
นั่นอีกเรื่อง
อืม
นี่ไม่ใช่
อืม
นี่อยู่สามีน้ำ
อืม
ครับอันนี้อยู่เมืองไทย
อืม
ก็เงินบาป
อืม
ทำบุญ มันไม่ได้ผลหรอก
ครับ
อืม
ไอ้นี่ผมเรียนย้ำนิดนะครูบาอาจารย์ก็สอนมาคุณบุรดม
ค่ะ
ว่าการทำบุญเนี่ยเหมือนการ
อืม
ปลูกพืช <coughs> นะครับการปลูกพืชเนี่ยเพราะนั้นเนี่ย
อืม
ผลมันจะออกมาดีเนี่ย
อืม
ต้นพันธุ์มันต้องดีก่อนนะครับต้นพันธุ์มันถ้าต้นพันธุ์ดีคำว่าต้นพันธุ์ดีนั่นหมายความว่า
คือที่มา
เงินทองของที่มาต้อง
อืม อืม
มาด้วยความบริสุทธิ์ใจเป็นเงินที่บริสุทธิ์ดอกผลมันถึงจะออกมาดีแบบนี้ถูกไหมครับ
ค่ะ อืม อืม
ถูกครับ
และอยู่ที่ใจด้วย
อย่างวังวัดคณาธิกาผล
อืม
นั่นเขาทำด้วยใจ
อืม
ผู้หญิงโสเภณีเขาบริจาคสิบตังค์สลึงหนึ่ง
อืม อืม
จนกระทั่งสร้างวัดคณิกาผลขึ้นมา
อืม
ทั้งเขาได้บุญนะแต่นักการเมืองทำบุญไม่ได้บุญนะ
เพราะเอาเงินที่โกงมา
อืม เงินบาป
เพราะเงิน เขาสาปแช่งเขาด่ากันทั้งเมืองอย่างนี้
อืม
ครับ
โกงเข้ามาอย่างนี้
ครับ
อืม
นะโกงประเทศชาติบ้านเมืองอย่างนี้ ผิดคำสาบานอย่างนี้สาบานแล้วเป็นอย่างนี้ นะยังโอ้ยพวกนี้ทำบุญ อย่าไปหวังอะไรพวกนี้เลย
นี่ดูเป็นปฏิปักษ์กับนักการเมืองน่าดูนะ
อืม
ผมเนี่ย
<laughs>
มันเป็นแสลงอะของแสลงกับนักการเมืองเลยอะ
คือพูดถึงไม่ได้
มันผมจริงๆแล้วผมปิดวาจานะไม่อยากจะพูดนะ
ไม่ ผมไม่ได้นั่นนะครับเพราะ
คุณก็ชวนผมมา
ว่ามีคนเขาพูดว่า
อืม
คือบ้านเมืองเราเนี่ยถ้าไม่มีนักการเมืองเนี่ยนะปล่อยข้าราชการประจำบริหารไปเนี่ย
อืม อืม อืมยังอยู่ได้
อาจจะเจริญกว่านี้เลย
อืม
เอาผมถาม
เพราะไม่ต้องมีเปอร์เซ็นต์
เออ
คุณบุรดม
เนี่ย ค่ะ
ถ้านายกยิ่งลักษณ์นะ
อืม
อภิสิทธิ์
อืม
สุเทพ
อืม
เฉลิม
ค่ะ ใครอีกคะ
คนหนึ่งใครวะ
อืม อันนี้คือจะถามว่าคือเลิกเล่น
ไม่ใช่เอ้ยเขาเลิกไม่ได้หรอกเขาเลิกไม่ได้หรอกเอาว่า
การเมือง อืม
ห้านักการเมืองใหญ่ๆแล้วกัน
อืม
ที่สุพรรณคนหนึ่งแล้วกันนะ
คุณบรรหารอืม
คุณบรรหาร
ผมไม่รู้จักชื่อ
<laughs>
ผม
อืม
รู้จักแต่ว่ามีที่สุพรรณเนี่ยมีแจ็คดอสั้นอยู่นะ
อืม อืม
ถ้า
อันนี้ไม่ได้พูดหยาบนะมาจากชื่อพระเอกหนัง
พระเอกหนังสมัยก่อนคาวบอยอ่ะ
อืม
ไม่ใช่พระเอกหนัง
อืม
คาวบอยเหรอ
คาวบอยแจ็คดอสั้น
อืม
ถ้าเขานั่งเรือไปถ้าเรือล่มเนี่ยคุณว่าใครรอดอ่ะ
อืม
ระหว่าง5 คน
อภิสิทธิ์ยิ่งลักษณ์
อืม
สุเทพ
อืม
นะแล้วก็คนสุพรรณ
ก็ทำไมถึงคนสุพรรณไม่เอ่ยชื่อคุณบรรหารเนี่ยเป็นไง
อืม
ก็อาวุโสนะ
คนอื่นเอ่ยชื่อหมด
อืม
อ๋อ
แหมถ้าให้ทายก็ต้องคุณบรรหารแหละ
ฮะ
เพราะว่าคุณยิ่งลักษณ์ที่คุณลักษณ์เป็นสุภาพสตรี
คุณ อ๋อ ถ้าเรือล่ม
อืม
คุณว่าบรรหาร
อืม
นี่คุณว่ายิ่งลักษณ์
ครับ
คนที่รอดเลยคือประเทศชาติรอดครับ
มามุกนี้เลย
อืม